เอาโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมน้องเจมส์หินติดล้อโปรสล็อตมาเรียบร้อยแล้วโอ้ อยากจะบอกว่าวันนี้อือซีปากทำไมวะซีปากทุกครั้งเลยอะ <laughs> มันชินอะเออนะครับวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าพายุเข้าชัวร์แล้วลมอย่างแรงอะบอกเลย โอ้โห แล้วประกันเลยว่าตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> บอกเลยโอ้โห นี่ลมนี่ตัวดีเลยนะแล้วก็น้ำท่วมอีกแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ยนะเออมาครับผมนะเรื่องฝนฟ้าอากาศเราควบคุมไม่ได้นะแต่ว่าเรื่องจิตใจเนี่ยอืมมันก็ยากที่จะควบคุมเหมือนกันเออเฮ้ย ขอย้ายเกมมาสักหน่อยครับผมขอเปลี่ยนเกมหน่อยแล้วกันมาที่เกมที่มีอ่า follower ใน Twitter เรียกร้อง <laughs> บอกว่าไปเกมไอ้อะไรนะกิเลนเออมาสักหน่อย เขาบอกว่าพี่ไป เอ่อกิเลนให้ผมดูหน่อยครับได้เลยเดี๋ยวเจมจัดให้แล้วกัน <laughs> เออไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเกมกิเลนมาฮะ จริงๆเนี่ยพูดเขาพูดพูดได้ไหมสารภาพเลยแล้วกันว่าจริงๆเนี่ย มันติดบัญชีอยู่อยู่พันหนึ่งฮะ <laughs> แต่ว่าเล่นเสีย <laughs> โอ้ก่อนหน้านี้คือไปเล่นเสาถ้ำนะ อี เออเอาดิสวย โอ้โอ้โห ก่อนหน้านี้สารภาพตรงๆว่า <laughs> ไปกดสาวถ้ำคือ ไม่ได้ทำคลิปให้ดูอ่ะนะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปให้ดูฮะ ก็เรียบร้อยฮะโดนไป สี่ร้อยอ่ะ โดยประมาณ <laughs> ไม่ได้ซื้อฟรีสปินไม่ได้เลยนะคือไปเล่นเบ็ดยี่สิบบาทนี่แหละ นะแล้วก็เรียบร้อยครับผมจังหวะมันไม่ได้มันไม่เอา <laughs> มันไม่เข้าก็เสร็จเขาเลยครับดีนะถอนตัวทันดีไม่หมดไม่หมดพันหนึ่งอ่ะ นะ ก็เลยกดไปก็โดนไปสี่ร้อยไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่แตกนะมันแตกอยู่แต่ว่า มันไม่คุ้มอ่ะเหมือนไม่ใช่ช่วงเวลาของมันเจมก็เลยไม่เอาดีกว่านะไหนๆก็ มาถึงช่วงที่ พี่ๆขอมานะ ไปสักหน่อย กิเลน เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่าอยู่ใน list ที่พอทำเงินได้สำหรับเกมกิเลนอาจจะไม่ได้ติดแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ติดอันดับต้นๆ top ๆของเขาอ่ะนะ แต่ว่าก็ถือว่าพอได้อ่ะนะอาจจะไม่ได้ อุ้ย กบทองนี่ยังเยอะเลยนะตัวกบทองเนี่ยมันไม่ใช่กบทองมันเป็นตัวกิเลนนั่นแหละใช่ไหมเออน่าจะใช่นะสัญลักษณ์ เอาเป็นว่าอะไรที่มันเป็นสีทองทองในเกมกิเลนเนี่ยมันเยอะแล้วกันมันบวกเยอะ นะอะไรที่มันมีสีทองเนี่ยอย่างเรือใบสีทองอะไรเงี้ยนะตัวเหรียญตำลึงเหรียญกระสาบอะไรเงี้ยเยอะครับผมคูณเยอะ นะ แล้วก็กิเลนเนี่ยถ้าแตกคืออลังกออลังการแล้วแบบอือหือเอฟเฟกต์มันสะใจมาก บอกเลยเป็นหนึ่งเกมที่ภาพสวยแล้วก็อลังการ จังหวะที่ผมได้แบบปังๆมาเนี่ยในเล่นในรอบหลายๆปีมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีช็อตประทับใจเยอะครับ นะแต่ว่า คือเล่นเล่นบนมือถืออ่ะไม่ได้อัดไม่ได้อะไรให้ดูอ่ะนะ แต่ประทับประทับใจเยอะเอาง่ายลงทุนพันหนึ่งอ่ะแตกแปดพัน <laughs> จริง รับประกันเลย แต่ว่ามันไม่ได้ได้บ่อยนะ พูดก่อน มีจังหวะดีๆครับ มันเข้าเราเข้าไปโดนจังหวะมันแจกสนั่นหวั่นไหวเหมือนกันฮะ สำหรับเกมกิเลนนะ อือหือ มันฝืดๆนิดนึงว่ะเห็นไหม ไม่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวขอขึ้น bet สิบนะ ไปกดล้างหน้ากระดานไปเรียบร้อย bet สิบ สามสิบหมุนไม่โดนเลยโดนสามร้อยบอกแค่นี้ แต่เป็นไปไม่ได้ เจมบอกทุกคลิปทุกครั้งนะครับ เจมบอกพี่ๆทุกคนเลย นะว่าเป็นไปไม่ได้เลยอย่างน้อยสามสิบหมุนเนี่ยมันต้องโดนสักสามหมุนน่ะ เอาจริงนี่เรื่องจริงนะ มันต้องโดนสักสักสามหมุนเนี่ยให้ให้เห็นสักหนึ่งรอบอะนะ เป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะที่จะไม่แตกอันนี้ อันนี้พูดก็พูด เพราะว่าลองมาหลายปีแล้วนะ ถ้าตัวเกมมันไม่เปลี่ยนอัลกอริทึมนะบอกแค่นี้ เฮ้ย ถ้าฟรีเข้ามาก็ถือว่าบันเทิง เข้ามาดอกแรกวายเชื่อมเรียบร้อยเอาดิโป๊ะไปสวยงามพระรามแปดจัดไปครับผมเข้าฟรีมาฟรีแรก แล้วเกมกิเลนเนี่ยมันแปลกจาก จากเกมอื่นนะบอกก็บอกแล้วไม่เกี่ยวกับฟรีแรกหรือไม่แรกนะ ถ้าเกิดว่ามันจะแจกตั้งแต่ฟรีแรกนี่ก็ปังครับบอกเลยสำหรับเกมกิเลนนี่แปลกอย่างหนึ่งฮะ ไม่เหมือนเสาถ้ำนะ ไม่เหมือนเอ่อมาจองอะไรเงี้ยนะฟรีแรกยังไม่เท่าไหร่แต่นี่ครับ เกมกิเลนไม่ได้เกี่ยวว่าฟรีแรกไม่ฟรีแรกนะก็คือปังก็คือปังตั้งแต่ฟรีแรกเลยก็มีระบวกมาอีกโอ้โหสาม spin ไปเลยครับ สวยงามพระรามแปดจัดไปใน combo นี้ไป เออ โอ้โหเฮ้ย เอาดิ สวยงามจ้าไป และเออโอ้โห ผมว่านะใส่ตั้งแต่ดอกแรกอะไป ผมว่าต้องมีตั้งแต่ดอกแรกอะบอกแค่นี้ เกมกิเลนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวว่าครั้งแรกไม่แรกอะครั้งที่สองที่สามไม่สนนะ บวกหนังแต่ครั้งแรกเลยก็มีมาเดี๋ยวดูกันยาวๆจริงๆไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวขอตั้งใจดูตั้งใจเล่นนิดนึงอาจจะไม่พูดเยอะนะ เจ็บคอครับผมไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> เออไปฮะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเกลือนะคูณสิบเก้าเนี่ยเอาดิ โอ้โหคนเอ้ย อืมไปสามร้อยอยู่โอ้ยสิบแถวสองไม่มีอ่ะ สามหมื่นสุดท้ายฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะเดี๋ยวเพิ่มสักฟรีไหม อืม เอาแล้วเจมเริ่มคัดจมูกแล้วเนี่ย พอแบบฝนจะตกมีเหมือนแบบไอไอดินไอฝนมาอย่างเงี้ยมันคัดจมูกอ่ะเป็นภูมิแพ้เหรอ <coughs> ไม่เคยไปหาหมอทีนะ แล้วหมุนสุดท้ายคูณยี่แปดโอ้โหเกลือไปนิดนึง อะ ถือว่าไม่ไม่ได้ปังมากนะนี่ bet สิบนะแต่ห้าร้อยฮะ ไป อย่าลืมนะวันนี้มีกิจกรรมฮะบอกก่อนเลยใบ้ก่อนเลยกิจกรรม ดูให้ดีครับผม อ่า ตาดีได้ตาร้ายเสียบอกแค่นี้ เดี๋ยววันนี้กิจกรรมเดี๋ยวเจมจะแบ่งแจกดีกว่าให้ให้ให้มันกระจายได้หลายๆคนจะพูดอย่างนี้แล้วกันฮะ ให้มันกระจายได้หลายๆคนเจมอาจจะแจก รางวัลละห้าสิบบาทแต่ว่าให้มันได้หกคนแต่อยู่ในงบสามร้อยเหมือนเดิมอ่ะโอเคไหม นะพี่พี่ <laughs> งบยังไม่เยอะ <laughs> ขอประทานอภัยด้วยฮะแต่ว่าก็ถือได้ว่าร่วมสนุกกันได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะ แจกผ่านไรแจกผ่านทูมันนี่ครับเงินหนึ่งเอ่อเงินรางวัลละห้าสิบบาท ผ่านทูมันนี่ทันทีฮะ ติดตามกิจกรรมไว้ติดตามกิจกรรมได้ฮะนี่ไงตัววายมาติดตามกิจกรรมได้ใน Twitter หินติดล้อของเจมเองฮะแอดเจมดูแลเองทุกประการนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Twitter ไว้ให้เผื่อใคร search หาไม่เจอใน Twitter นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดด้านใต้คลิปนี้แหละ นะ เออ อุ้ยวันนี้ฝนตกชัวร์ฮะดูแล้วลมยังแรงเลยแล้วเน็ตนี่เริ่มกระตุกเริ่มสะดุดแล้วนะ <laughs> มีแววไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ <laughs> เออ เอาสู้กันไป ควบคุมไม่ได้ก็เนี่ยได้ได้แค่ไหนแค่นั้นนะถ้าไฟดับนี่คือจบแล้วบอกก่อน <laughs> ไฟดับได้แค่ไหนได้แค่นั้นเองนะครับไป เออเอาดิ ก็ได้อยู่อาจจะไม่เปรี้ยงป้างแต่ว่าเล่นเบ็ดหนักเอา นะอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างอลังการอะไรมากแต่ผมเชื่อว่าดอกอลังการมันต้องมีเว้ย ดอกเข้าฟรีดอกอลังการเนี่ยต้องมีให้เห็นนะ จริงๆเข้าฟรีเนี่ยคือความอลังการของเกม The Way of Qilin นะ แล้วปัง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 แถวใหญ่ๆแบบ อือหือเต็มแผงอ่ะเต็มคำอ่ะอร่อยคำโตอ่ะบอกแค่นี้ ไปนะครับที่เบียดยี่สิบนะสามสิบหมุนไปเลยเนี่ยร้อยบวกมาแล้วแหละ นะบวกขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันเอ็ด แล้วโอ้โหได้กลับคืนมาแล้ว หลังจากที่กูไปเสียสาวถ้ำไม่น่าเลยไม่น่าลงรักสาวบางโพแทะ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 โอ้ ไปโดนเขาให้สี่ร้อยดิโดน <laughs> เจ็บเลย นะ มันไม่แตกอะทำไงได้ก็ย้ายดิครับ โดนไปสี่ร้อยอะ จริงๆเนี่ยมีทุนอยู่ประมาณหนึ่งพันนี่แหละ ก็โดนไปสี่ร้อยก็เรียบร้อยแค่นั้นเองแต่ดีว่าไม่ล้างหน้ากระดานไม่หมดอ่ะ มันไม่หมดแค่นั้นเองข้อดี <laughs> เออ ไปฮะ ดูยาวๆเหมือนเดิมเกมกิเลนเดี๋ยวขอเจมอาจจะตั้งใจเล่นหน่อยนะวันนี้อาจจะไม่ค่อยคล่องปากคล่องมือเท่าไหร่ ไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวจะไล่ดูรายเกมไม่ใช่อะไร อืมจะนั่งไล่ดูรายเกมทั้งหน่อยว่ามันมีแววไหมสวยฮะแถวสองแปลงร่างวายไม่มีโอ้โหพระเจ้าช่วยก็ทอด โอ้โหไอเหรียญกระชาดเหรียญตำลึงนี่ก็ออกดีเหลือเกินนะ อืมไป พี่ๆได้ยินเสียงเกมไหมมันดังได้หรือเปล่าน่าน่าจะน่าจะโอเคเนาะไม่ไม่ใช่อะไรมันจะได้อรรถรสไง เออ ไปฮะโอ้ bet ยี่สิบชักจะเริ่มเหมือนเกลือๆสักนิดหนึ่งครับผมท่านผู้ชม เหมือนจะเกลือๆสักนิดนึงนะ เดี๋ยว <laughs> ใครแชทมาวะแป๊บนึงแป๊บนึง ตอบไลน์ก่อน <laughs> โอ้โหธุระเยอะเหลือเกินไอ้เจมเนี่ย ไป แค่นั้นเอง โอเคอืมขอตั้งใจเล่นหน่อยเถอะขอตั้งใจเล่นหน่อยเถอะ <laughs> เออตอบไลน์แป๊บนึงครับพี่พี่ <laughs> โอ้ ไอ อือ bet ยี่สิบเนี่ยขอถ้าเกิดว่าเข้าเนี่ยขอหนักๆคือปั้งเดียวอยู่นะ เพราะว่าเกมกิเลนนี่รู้สึกว่าจะไม่เหมือนกับเจ้าอื่นไม่เหมือนกับเกมอื่นเลยไม่เลือกอะ ว่าเป็นฟรีสปินครั้งที่เท่าไหร่ว่าแต่ได้โอ้โหสวยงามพระรามแปดและแปลงร่างเป็นวายโบไปอีกทีมันมาแล้วครับผมแบบนี้มีสิทธิ์ลุ้น โอ้ยแถวไกลไม่ถึงวายเชื่อมแล้วประกาศมาสวยนะบอกเลยเจมาดิครับแล้วหนึ่งสองสามเตรียมแปลงร่างวายสิบมาไหม scatter มาแทนแล้วไม่มีตัวต่อไป เฮ้บ โอ้โหเอาดิ เอาแม่งไม่น่าเซลเลยเกลือเลยทีเนี้ย โอ้ยไม่น่าพูดเลยแล้วมันเกลือเลยครับผมพี่พี่ อือหือเอาไป กดมือดีกว่าวะ มา ขออนุญาตเทอร์โบไปเลยได้ไหม กดมือไปเลยฮะ ลองดู หรือไม่ต้องเทอร์โบดีมันให้มันได้ลุ้นแบบปุ๊บปุ๊บลงมาทีละแถวดีกว่า <laughs> อะไรของมึงวะเจมันเอาใจยากเว้ย ไปฮะขอใช้สมาธินิดนึงนะพี่อาจจะไม่ได้คุยเยอะนะในช่วงนี้ <laughs> เออ อืม กดเลยกดมือฮะไม่ต้อง auto auto อะไรแล้ว auto ยังไม่เท่าไหร่ โอ้โหเคมาสวยจ้าแล้วแถวสามว่าไงจ้า สิบไม่มาโอ้โหเตรียมแปลงร่างไว้ตัว เอในแถวสี่สวยงามพระแปดไปตัวเจนและโอ้โหเรือทองและเตรียมแปลงร่างไว้ไม่มีตัวต่อผักกาดมาตรงนี้สวยจ้า และหนึ่งสองสามลงมาเป็นเออมาเจมาหนึ่งดอกและคิวแถวสามไม่มีเดี๋ยวโอ้โหเออย่างสวยอะ เอาดิ มาครับผม เอและ เค คิว ก็ได้มาดิถังเงินแปลงร่างไว้แถวสองและแถวสามแปลงร่างไว้ไม่หนึ่งดอกเคยังไงก็เข้าสวยงามพระราแปดจัดไปเดี๋ยวดอกนี้ไป นี่ไงแล้วผักกาดไปต่อเนื่องและ โอ้ยไม่มีตัวต่ออีกพระเจ้าช่วยแล้วก็ไม่ทอด เคแปลงร่างเป็นวายในแถวสองมีสิทธิ์ลุ้นสิบแถวเต็มไปดิครับบอกแล้วเอาเรื่องเบื้องแตกโบไปอีกหนึ่งดอกแล้วหกร้อยหกสี่แถวไกลอือหือจังหวะมันเจ็บมันมาครับผมนี่แหละจังหวะมันจะมาเรียบร้อยสวยงามพระแปดต้องได้กดมือแบบนี้ว่าแล้วไง เออแค่นั้นเองไม่พูดเยอะเจ็บคออีกแล้วในชั่วโมงนี้เอาดิเสียหก จิ้งจกยัดไส้ ลุ้นก่อนสอง spin สาม spin เออหกเจ็ด spin ครับผมบวกมาอีกดีและคูณทีละสอง step ไปทั้งหมดเป็นสิบสอง spin คูณทีละสองมันได้น้อยตรงจังหวะคูณ step ทีละสองเนี่ย ขอให้มันแตกเรามาเยอะๆมันจะได้คูณแบบอลังกออลังการขึ้นไปและ เป็นคูณห้าและคูณเจ็ดต่อเนื่องคูณเจ็ด เจ็ดและเก้าไปสิบแถวสามแถวสองเตรียมรอแล้วพี่ต่อต่อโอ้โหน่าเสียดายผักกาดไม่น่ามาเลยว่ะ โอ้เออขอเจได้ไหมแถวสองอะ เจมาแทนเออ เตรียมแปลงร่างไว้เออเคมาสวยแล้วเจขอเจแถวสองเนี่ยนะให้มันออกหน่อยเถอะ โอ้โหพระเจ้าไม่มีไม่มาเอาดิ เอา combo ที่ไปก็ถือว่าไม่น่าเกลียดครับจริงๆ bet ยี่สิบบาทเนี่ยต้องบวกสักพันขึ้นนะ เอาไปฮะ เหลืออีกสิบหมุน ยังไม่รวม feature combo ในตัวเกมที่มันจะแจกหรือไม่แจกอันนี้ไม่รู้นะ อ้าวชักจะเกลือ โอ้ยสิบแถวสามก็ไม่มีอะไรจะขนาดนั้นคุณเอ้ยขี้เหนียวจัง มาเหรียญตำลึงเหรียญกระสาบเรามาแล้วเจ็ดสิบแปดบาท เออเคมาดีแล้ว เอได้ไหม โอ้โหเอก็ไม่มาเลยเลยหกหมุนฮะ ยังไม่มีเพิ่มนะยังไม่มี spin เพิ่มใน feature ของเกมนะ มาดูกันฮะยาวๆ จริงๆตอนนี้ก็กำไรเป็นพันแล้วนะก็ถือว่าพอใจอยู่ นะไม่น่าเกลียดเอาอีกสามหมุนสุดท้ายฮะ ดูทรงจะเกลือว่ะเอาดิ นี่ไงเรามาอีกสามร้อยครับสวยงามพระเป็ดเคแถวสามแถวสองโอ้โหแม่งนิดเดียวสิบมาไหมวะเนี่ยพี่เอ้ย โอ้โหและหมุนซ้ายหมุนสุดท้ายว่าไงจ๊ะเจมาดูหนึ่งดอกไป โบไปสิบเก้าบาทไม่ได้น้อยจัดเลยเหรียญตำลึงไม่มีไม่เอาว่ะเอา มากำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พันเจ็ดพันแปดโดยประมาณครับผมพันเจ็ด นะทั้งหมดก็ถือว่าไม่น่าเกลียด ถือว่าใช้ได้นะเอ้า ฝนมันจะตกแล้วไฟมันจะดับไม่ใช่อะไรครับพี่ๆนะเดี๋ยวเจมพอแค่นี้ก่อนเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรก็พอใจแล้วนะครับเดี๋ยวเจมขอไปทำกิจกรรมก่อนนะเออจับตาดูกันให้ดีครับแล้วบอกเลยว่าวันนี้เลขสวยสุดๆนะครับอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมเราบอกแค่นี้เออมีกิจกรรมนะเดี๋ยวลงกิจกรรมให้สักครู่เดียวเดี๋ยวเจอกันเอ้ยรับประกันความเดือดแน่นอนวันนี้ <laughs> แจกหลายคนขึ้นกว่าเดิมเราบอกแค่นี้เองครับผมนะสำหรับวันนี้เจมส์ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม